อย่าลืมนะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะ ปึ๊บ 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 นะครับ นะฮะ ต้องขอขอบคุณไอเดียนี้นะฮะ จากช่อง Midnight Printing นะฮะ ขอบคุณด้วยนะฮะ เปิ้นจะ
ป้าแบมบอกว่าลำปะเลอะปะเต๋อ
ครับผม ลำปะเลอะปะเต๋อนะครับ มานะครับ
ลำจะเบ้อจะเบ้อ
วันนี้ขออนุญาตเทียบชั้นกับร้านข้าวต้มกาไก่ที่หนองหอยนะฮะอันลุกนะฮะ
โอ้
ถึง
ปกติเข้าไปเขาก็จะสั่งประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ แล้ววันนี้นะครับผม ใผตี้บ่ตันดูคอนเทนต์ทำไข่พะโล้แล้วก็หมูพะโล้บ้านเฮานะฮะ เฮาขี้อวดครับ แบบคนขี้อวดนะครับเพื่อนๆ นี่นะฮะ บอกเลยนะครับผมว่าถ้าใผปิ๊กไปดูนะฮะ ในไลฟ์สดเนี่ยนะครับผม นี่เลยนะครับผม หมูพะโล้ของเฮานะครับ มันเด้งเด้งดึงดึงนะเพื่อนๆ มันนุ่มๆ นิ่มๆ แล้วละลายในปากนะฮะเพื่อนๆ ดูนี่นะฮะ เอาจ๊อนตะแวดแควดตรงตี้สามจั๊นนี่นะฮะ มันก็เปื่อยๆ นะครับผม นี่ ใครอยากฮู้วิธีทำ ทำจะใดนะครับ เข้าไปดูได้นะครับผม เพื่อนๆ ช่องฟ้านะฮะ อย่างอี้เลยนะครับผม สวัสดียายทูลด้วยนะครับ นะฮะ นี่นะครับผม ในๆ แบบนี้เลยนะครับ โอ้โห บอกเลยนะครับผม เมนูนี้เป๋นพิษภัยครับ
เป๋นพิษภัยจะใดพี่โจ๊ก
เมนูนี้นะฮะ เมนูไข่พะโล้กับหมูพะโล้เฮานี่เป๋นพิษภัยต่อคนลดความอ้วนนะครับผม เพราะว่าของพะโล้นะฮะ จะลำแต่ต้องมีความมันๆ
ใช่ ต้องมีไขมันแทรก
ฉ่ำๆ นะฮะ โอ้โห บอกได้เลยว่ามันดูดเข้าดีนักแลนะฮะ
แม่นค่ะ
จากเมื่อก่อนเฮากิ๋นกั๋นถ้วยน้อยๆ นะครับ อาจจะพัฒนาเป๋นไหนึ่ง กะละมังนึ่งได้ นะฮะ
แล้วก็กะละมังตักสองรอบ
อยากดูว่าเป๋นอย่างใดนะครับ คอนเทนต์เฮาทำไปต๋อนไลฟ์สดนะครับ แต่ถ้าบ่ตันไลฟ์สด ขอเวลากั๋นสัก 2-3 วันนะครับ จะตัดเป๋นคลิปหื้อเพื่อนๆ ได้ดูกั๋นนะครับ
มันยากกะ
มันก็บ่ยากนะครับ ยากตี้ตัด <laughs> ยากตี้ตัดนะครับ พยายามตี้จะทำคลิปหื้อดูสั้นๆ เพื่อนๆ จะได้ตวยได้ตันนะฮะ ใจ๊เวลาตัด
สั้นแต่กระทับจับ กระชับจับใจความได้
ก็เหมือนช่องป้าแบมแต่เจ๊าพี่แอน แก๋งบ่าฟักแก้ว โอ้โห ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อ่ะ ลุงบอกบ่เกยฟังกำเมือง บ่ฮู้เรื่อง ป้าแบมสอนปั๊บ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  เยียะกับข้าวได้ โอ้โห นะครับ
ปรบมือ
เทรนเนอร์เปิ้นดี เทรนเนอร์เปิ้นดีนะครับ ปรบมือ นะครับ ต้องขอขอบคุณป้าแบมตี้จ้วยนะฮะ จ้วย เปิ้นฮ้องว่าจ้วยผลักดันหื้ออาหารเมืองเฮาเนี่ยนะฮะ ไปสู่สากลโลก โอ้
สากลโลก
ครับผม ก็คือว่าทั้งสองช่องทาง ทั้งช่องฟ้าแล้วก็ช่องแดงเฮาเนี่ย มันเวิลด์ไวด์ให้พี่แอน มันบ่ใจ้ว่าดูกั๋นเฉพาะกลุ่มนะฮะ จ้ะ ใผตี้มาสนใจ๋คอนเทนต์หรือว่าสนใจ๋อาหารไทยเนี่ย ก็จะได้ฮับความฮู้เกี่ยวกับเรื่องของกิ๋นตวยนะฮะ เหมือนกั๋นนะครับ ถ้าใครอยากฮู้เรื่องของอาหารภาคกลางนะฮะ อาหารตี้แบบว่าแปลกๆ นะฮะ เช่นพวกอะไรนะ ส้มขยำ หมูขยำส้มนะครับ หมูขยำมะนาว ก็ไปดูตี้ช่องน้องยงแฮปปี้แชร์ได้นะครับผม
ใช่
นะครับ ก็เข้าไปดูได้นะฮะ น้องยงแฮปปี้แชร์เนี่ยก็จะออกอากาศหลังจากห้องช่องเฮา
ใช่
อาจจะใจ๊เวลาประมาณสัก 10 นาทีเพื่อเตรียมของหรือว่า 30 นาที แต่ว่าแกขึ้นแน่นอนบ่พลาด
แม่นค่ะ
นะผม
ขึ้นถึงกระทั่งล้างถ้วย
โอ้โห ขนาดนั้นเลยนะครับ
เพราะว่าทำจริง ล้างจริง
ครับผม เล่นจริงเจ็บจริงเหมือนจีจ้ายา
จริงด้วย
กิน โอ้ กิ๋นจริงตวยนะครับ
จริงด้วย
อันนั้นคือเขากิ๋นก่อครับพี่แอน
เขากิ๋นค่ะพี่โจ๊ก
โอ้โห ผมนึกว่าน้องเอามาตั้งเล่นบ่ดาย
เขากิ๋นค่ะ
อันนั้นเปิ้นกิ๋นเนาะ
บ่ใจ้ว่าดมแล้วมันหายไปเนาะพี่โจ๊ก
<laughs>
ต้องกิ๋นก่ะ มันถึงจะหายไปได้
แต่ว่าต้อง แต่เจ๊าต้องขอกราบประทานอภัยสำหรับเพื่อนๆ ที่เข้ามาดูวิธีการเปลี่ยนแบตตั๋วของตี้ไม้ตี๋ยุงนะครับ บ่สามารถที่จะทำยาวได้นักกว่านี้นะครับผม เฮาคิดว่าเฮาทำยาวแล้วนะครับผม แต่น้องๆ นะฮะ บอกว่ามันยาวบ่ปอ
มันสั้นไปอยู่
มันสั้นไปอยู่นะฮะ กิ๋นขนมเนี่ยบ่ตันหมดเตื้อ อ่ะ คอนเทนต์จบแล้วนะครับผม โอ้ แสดงว่า
มันเร็วมาก
มันเร็วเกินไป เดี๋ยวเฮาจะปรับให้มันยาวๆ ขึ้นแหมสัก 3 ชั่วโมง
คอนเทนต์เฮาเร็ว
คอนเทนต์เฮาเร็วเกินไปนะครับ
หรือว่าน้องกิ๋นเร็ว
น่าจะคอนเทนต์เฮาเร็วนะฮะ
คอนเทนต์เฮาเร็ว
อุตส่าห์ซื้อป๋าทาโร่ ป๋าสวรรค์มากิ๋นแล้ว เอ้า ดูอยู่ตันเนี่ย อ่ะ หมดแล้วไอ้วะ
ป๋าหมด ป๋ามีน้อย
คอนเทนต์หมด
ป๋ามีน้อย
ป๋ามาน้อยครับ ป๋ามาน้อย คอนเทนต์หมดเนี่ยก่อนนะครับ มานะครับ วันนี้เฮาก็มากิ๋นข้าวด้วยกั๋นนะครับ สองเมนูของเฮานะครับ มา
น้องแพรวา หนึ่งงานหนึ่งอาชีพ
สวัสดีครับ น้องแพรวานะฮะ และย้ำแหมกำนะครับ ไฮไลท์ตั๋วนี้ เดี๋ยวพี่แอนไปไฮไลท์กั๋นนะครับ จ้ะ สำหรับน้ำนะฮะ น้ำตี้จะเอาไว้กิ๋นกับพวกข้าวเจ้า หรือว่าอาหารตี้มันจืดๆ ประเภทของข้าวต้มอย่างเงี้ยนะฮะ นี่นะฮะ
น้องบอกว่าไม่ใช่ยาวมาก ขนมสองห่อ กิ๋นขนมไปสองห่อมันยาวมาก
อ๋อ มันยาวมากเหรอ มันยาวมั้งนะฮะ นะฮะ สองห่อไอ้โจ๊กกิ๋นกำเดียวก็เสี้ยงนะฮะ อ่ะ อู้ถึงตรงนี้ต่อนะครับ ตั๋วน้ำจิ้มเนี่ยฮะ น้ำจิ้มหรือว่าน้ำราดตี้เฮาไว้กิ๋นกับร้านข้าวต้มกาไก่นะฮะ ก็มีกระเทียมนะฮะ มีพริกขี้หนู มีน้ำตาลทราย น้ำส้มสายชูนะครับ ปรุงรสให้ได้รสที่เราชอบ รสชาติที่เราใช่นะฮะ ก็จะได้เมนูอร่อยๆ แบบนี้นะ